Up next, ladies and gentlemen, we have three three-minute rounds of kickboxing contested at one hundred forty pounds.
ร้อยสี่สิบปอนด์
Introducing first, fighting out of the blue corner, training at a Team Reza Goderi with a fight record of fifteen wins and three losses.
ชนะห้าสิบแพ้แค่สามครั้งครับ
Representing Turkey, Ali
อาลีโคยุนซูครับอาลีเดอะคิงโคยุนซู
the King Kojo. And introducing his opponent, fighting out of the red corner, training at a Luksai Kondin Boxing Camp, representing Thailand, Saengathit.
แสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินครับ ครับยกแรกกติกาคิกบ็อกซิ่งร้อยสี่สิบปอนด์ โอ้ อาลีอาลีมาหนักเลยครับ ชกขวา แสงอาทิตย์เตะล่าง โอ้โห โอ้โหเขามาเดือดเลยครับ แหมมีกอด มีลูกกอดลูกคลิ้นลูกเหวี่ยง แสงอาทิตย์ยังนิ่งๆอยู่ครับ ยิ้มยิ้มครับโดนเตะไปยิ้มครับ โอ้โหเขามีทั้งหมัดทั้งเตะเลยครับ นี่ครับหมุนเตะ แสงอาทิตย์ดูยังไม่ออกอาวุธอะไรเลย โดนเข่าไปเอียงครับ ยังไงครับทำหน้าเลยหลา อาลีเตะล่างยังไม่โดนครับ ครับ ปักล่างสวยงามครับลูกนี้แสงอาทิตย์ หมัดซ้ายขวาครับแม่ ดูยังช้ากว่าเขานะแสงอาทิตย์นะครับเขาเหวี่ยงหมัดทางขวามา โดนเข่า เหวี่ยงลูกวาดครับ แสงอาทิตย์ดึงแล้วหลบครับรัดคอไว้ก่อน ตัวแสงอาทิตย์มาแผนไหนครับ จะให้เขาออกจนหมดแรงไหมหรือเปล่า ยังไม่ออกอาวุธเลยครับออกแบบแข้งอย่างเดียว อาลีเตะสูง แหม่เหวียงรวบเอว รอให้เขาหมดแรงก่อน ต่อยท้องมาครับโดนทีไปครับกระจับ
Ladies and gentlemen,
เข้ามุมไปก่อนครับเข้ามุมกลางไปก่อน
our athlete is good to continue. This match will resume.
สูงสูงหน่อยครับกรรมการบอกสูงสูงหน่อย บวกขวาไปครับแสงอาทิตย์ นี่ครับเขามุดเข้ามาบวกขวา นี่ครับเขาเตะหลุดเราเตะแล้วครับ ชกทรงเดียวกับไอ้ลุยเมื่อกี้เลยครับ <laughs> อ้าว มุดเข้ามาแสงอาทิตย์ดึงหลบครับ
thirty seconds left in the first round.
นี่โยนเข้ามาเดินเข้ามาโยนเข่า หลังเตะลูกนี้ครับอันตราย
Round two.
ฟังหน่อยครับฟังกรรมการบอก กอดแล้วให้แยก เอาเอาเอาครับได้บัตรเอาลงครับ ได้ไปหนึ่งนับครับ โดนหนึ่งนับแน่นอนครับจังหวะนี้ครับ โดนแล้วครับหนึ่งนับครับ แสงอาทิตย์ไม่พระเจ้าลูกนี้ footwork สากลมาเลยครับ เอาครับเอาแล้วครับ โดนหมัดบังจูไปครับ สองชุดครับร่วงครับ ครับอาลีครับ โดนอีกแล้วครับฟ้องกรรมการอีกแล้ว เอาบอกครับสายกระจับหลุดครับสายกระจับหลุด สายกระจับหลุดครับ โอ้ ได้พักฟื้นเลยครับยาวๆเลย ขังสอนอยู่ครับ ต่อครับ โอ้ยโดนการคอระวัง นะครับดึงหลบไว้ก่อน นะครับนะครับ ต่อยไม่เข้าแล้วรวบเลยครับ ต่อยไม่เข้ารัดคอก่อนเลย โอ้ย แม่ทำอะไรครับ ทำอะไรครับกระโดดเตะ อาทิตย์เดินเขี่ยล่างไป แล้วเขา โดนอีกแล้ว โดนกระจับ อีกแล้วครับ
Ladies and gentlemen, the referee at this time is called for injury time. Our athlete has up to three minutes to return to the action. Ladies and gentlemen, the athletes to continue.
การ เตือนบอกเตะสูงๆหน่อย
This match will resume.
โอ้ยโอ้ยวางโอ้ยโดนหมัดช็อตไปก็ตื้อๆเหมือนกันครับ แม่เมื่อกี้โดนแสงอาทิตย์โดนหมัดซ้าย อ้าวอะไรครับ อะไรครับอยู่ดีๆครับทิ้งตัวลงไป เอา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  เอาเอาเอา เอาแม่ คิกบ็อกซิ่งนี่มันปัญหาเยอะจริงๆ เอาครับโอ้ยเบิ้ลแข้งบวกแข้งกันเอาเอาเอารู้สึกจะหมดเรี่ยวหมดแรงนะอาลี หมุนเองสุดไปเอง เอาโดนหมัดขวาครับอาลีโดนหมัดขวาโอ้รีบกอดเอาชีวิตรอดเลยครับ เอา แสงอาทิตย์เหวี่ยงไปเลยครับ ครับเริ่มเริ่มออกลูกงองแงแล้วครับ เริ่มออกลูกงองแงฟ้องว่าเหวี่ยงฟ้องว่าโดนเหวี่ยงครับ โอ้ย แฟนโหครับ โอ้อาลีแข้งขวาครับแม่ อาลีโดนโดนแข้งขวาของแสงอาทิตย์ครับแต่พยายามจะบวกหมัดขวา นี่ครับรอ โอ้ยโดนเทคดาวแล้วเข่าตามครับ นี่ก็ฟ้องจังเลยครับ เอาเอายังไงครับหมดยกครับ
Final round.
แสงอาทิตย์ได้หนึ่งนับครับ อาลีต้องได้นับคืนครับถ้าอยากชนะ โอ้ยมากับแข้งครับ เออนี่ครับ เบิร์กสากลมา ไม่บวกหมัดขวากัน เอาหมัดขวาเข้าไปครับ แสงอาทิตย์เตะขวา จับขาแล้วเตะครับแม่ โดนอีกแล้วครับ จับมีปัญหาครับ จับมีปัญหาอีกแล้วครับ ครับโอ้ หัวแข้งขวาไหมครับ อาลีเอาอีกขึ้นบนด้วย เอาเอาเอาไปหมุนไปหมุนครับแหม ไปหมุนไม่ดูทิศทางเอา มีหมุนเหมือนกันครับมีหมุนเหมือนกันนะไม่โดนเหมือนกัน เออเอาหมัดขวา นี่กันรัดคอครับแหม โยนทิ้งไปเลยครับแสงอาทิตย์ นี่ก็ รอรวบอย่างเดียวเลย โอ้ดูแล้วหงุดหงิด นี่ครับ เตะเลย โยกนี่ครับรวบเอวอีกแล้วครับ นะครับ พี่เลี้ยงแสงอาทิตย์บอกให้อัปเปอร์คัตเลยครับก้มดีนัก การเตือนแล้วครับ โอ้ยหมัดซ้ายครับเอา เอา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  เอาเอา ตามเอาครับขอเวลานอกครับ โดนเหมือนโดนเข่าบังจูนะครับ โดนเข่าใช่ไหมเนี่ย น่าจะโดนเข่านะน่าจะโดนเข่า จังหวะก้มลงไปโดน
Ladies and gentlemen, the referee has called for injury time.
เข่า
Our athlete has a maximum of three minutes
จังหวะลงพื้นแม่โดนเข่า
to return to the action.
ตามครับ
Ladies and gentlemen, our athlete is good to continue this match. Roll.
นี่ครับ เอาเอาเอา โดน เอาครับกรรมการนับครับ กรรมการนับ กรรมการนับครับ โดนอาวุธครับหัวทิ่มไปกรรมการนับแน่นอน ครับ นะครับ โอ้ปัญหาเยอะจริงๆครับกติกาคิกบ็อกซิ่งวันนี้ เอาครับอาลีก็เหวี่ยงมั่วแล้วครับ เอาโดนหมัดซ้ายโดนหมัดขวา โดนหมัดขวาเอาเอากรรมการกรรมการครับจะต่อยกรรมการแล้วครับ โอ้ย จะต่อยกรรมการโดนใบเหลืองครับ โอ้บังจูชกกรรมการครับ สงบสติอารมณ์หน่อยครับโอ้โห โอ้ยวุ่นวายจริงๆครับวันนี้ โดนหมัดขวาครับ อาลี นะครับอ้าวทุบไปทุบไปทีนึง โอ้ย
Thirty seconds left in the final round.
สิบวินาทีโอ้ย อ้าวนี่ก็ทิ้งตัวอย่างเดียวเลยครับ มองเวลาครับอาลีมองเวลา โอ้ย โอ้ย อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าว
Oh, ladies and gentlemen, after three rounds of battle, we turn now to the judges' scorecards.
สามยกจบไปครับ
All three judges have scored this contest in favor of your winner by unanimous decision.
คะแนนเป็นเอกฉันท์ครับ แสงอาทิตย์ครับ
Sam.